จริงเลยดีกว่า
คือคือถ้าเกิดสมมติ
นี่
เออ
โยนให้ได้ปุ๊บสมมติลงปึ้งเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นเราต้องทำอะไรต่อครับพี่มิ้นครับ
มาหาชื่อของ Family เราค่ะ ก็คือต้องหาชื่อจอสนะคะ
จอช
ชื่อกาวินแล้วก็ชื่อกวินสลีย์ค่ะ
หาสามชื่อเลยใช่ไหมฮะ
ในนี้จะเป็นตัวอักษรอยู่นะ คุณต้องหาให้จนได้ครบชื่อของทั้งสาม
อ่าฮะ
เป็นน้องลี่แทนได้ไหม
พี่ว่าเดี๋ยวเราดูจากการพลิกขวดถ้าหากว่าเราเวลาเหลือน้อย
ไหนดูสิ
เราจะเรียกเขาสั้นๆว่าลี่
น้องลี่
โอเค ตกลงกันตามนี้
โอเค ซึ่งซึ่งเรามีเวลาให้สองนาทีนะครับ
สองนาที
สองนาทีอันนี้
เป็นเกมเดี่ยวนะลูก
flip flip เดียวหรือคู่ครับ
เกมเดี่ยวเกมเดี่ยว
เกมเดียวครับ
โอ้โห
ก็คือใครใครใช้เวลาน้อยกว่าก็ชนะไป
โอเค
คือ flip รอบเดียวแล้วผมยาวเลยใช่ไหม
ในเกมนี้
ใช่ยาวเลย
ใช่ครับเอาเอาเอาให้ได้ก่อนรอบหนึ่ง
โอ้
นะพอได้ปุ๊บปุ๊บเอ้ยได้ปุ๊บก็ลุยตรงนี้ได้เลย
ผมนึกว่าแบบตัวอักษรหนึ่ง flip รอบหนึ่ง
โอ้โห
โอ้
พวกเราอาจจะต้อง
เนี่ย
เฮ้ย
เราเที่ยงคืน
อยู่กัน
อย่างนี้เราไม่ต้อง
เที่ยงคืนลูก
เราจะนอนด้วยกันที่
กลับบ้านกันแล้วนะครับ
เออ
นี่เลยเหรอ
อ่ะใครอยากเล่นก่อน
อ่ะใคร เอาละ
เอ๊พร้อมนะ
เอาเลยเอาเลยเหรอ
ถ้าพร้อมแล้วเราจับเวลาสองนาทีนะคะ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่ม
เริ่มครับ
อุ้ยนิดเดียวเองนิดเดียว
เกือบแล้ว
ใส่จะได้ชื่อน้องลี่แล้วแหละอุ้ยนิดเดียวพี่จอชอ่ะ
เฮ้ย
ขอขอเสียงช่วยจอร์จหน่อยได้ไหมครับ
น้ำมันเยอะไปป่ะลูก เออจอร์จดื่มไปเลยลูก จอร์จดื่มไปเลยจอร์จดื่มไปเลย
เอ้ย
โอเค กวินปกติ
โอเค
เราเรียกชื่อกวินสั้นๆ ว่าวินได้ไหม
หรือว่าเรียกหรือหรือ
เรียกว่าอะไรนะ
จี
โหสั้นมากเลยเหรอจีตัวเดียวเลยเหรอ
นี่ไม่คิดว่าจะสั้นขนาดนี้นะเนี่ย ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้จอร์จเอาออกมาแล้วนะครับ เป็นการผสมผสานอยู่ตอนนี้นะฮะ
อุ้ย แต่เหมือนจอร์จจะจริงจังกับชื่อกริซลี่นะคะเหมือนจะครบแล้ว
ใช่ เหมือนจะได้แล้วนะเนี่ย ใช่ป่ะ
ไม่แบบไม่ยอมเรียกลี่ธรรมดานะ
เออ นี่จอร์จเขามีแบบกลยุทธ์นะเขาแบ่งเป็นสาม step เลยนะอัน
เออใช่
ไม่ให้ช่วยด้วยนะ
อันบนเป็นของจอร์จอันแถวกลางนี่เป็นกวิน
อ๋อ
แล้วก็แถวท้ายเป็น
อ๋อผิดโอเค
อุ้ยเหลืออีกเหลือห้าสิบวิครับ
เหลืออีก ห้าสิบวิอุ้ยทันนะจอ
ทันอยู่นะ
เนี่ย
เออ
กวินส์กวินส์
ควิส
กวิน
ควิส
กวินซี่เหลืออีกสองตัวค่ะ
เหลืออะไรกัน
ใช่ไหม G U I N
อะไรนะ
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง
กวินกวินช่วยไหมกวินกวินช่วยเล็งไหม
อยู่ข้างหลังครับ ช่วยโอ้ยอ่ะ
สามสิบวิแล้วครับตอนนี้ครับสามสิบวิฮะ
จอร์จได้แล้ว กวินขาดตัว N กวินขาดตัว N
เฮ้ย ตัว M
ตัว N ตัว N
แล้วก็ขาดตัว L ลูก
ตัว N นี่ตัว N
ตัว L ตัว S ตัว N อยู่ไหนคะ
M หรือ N นะ
อันนี้ขาดอะไรขาด
อีกสิบเก้าวิสิบเก้าวิ
ขาด Z ใช่ไหม
ตัวอะไรนะครับ
Z Z
Z
Z ขาด Z
ขาด Z
ชื่อ ชื่อลูกขาด Z เอาไปเอาไปเอา Z Z
ขาด Z
โอเคครบไหมคะ
โอเค ครบแล้ ว
โอเคอุ้ย
อ่า
เก่งมาก ไม่ต้องชื่อจีแล้วเราอะ
โอ้ผมไม่ต้องช่วยเลยเมื่อกี้
ได้เต็มเลยนะฮะ มองจากนั้นอาจจะไม่เห็นแต่ว่าด้านบนครบถ้วนนะครับใช้เวลาไปนะครับ1นาที
เฮ้ย อ่ะ
42 วินาที
อุ้ย
ใช่ไหมน้ำมันเยอะไป
เก่งมาก
เออ
โอเค เดี๋ยวขอทีมงานคละตัวอักษรให้น้องใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ
โอเค
อ่า
อ่า
อ่า พร้อมนะครับ
อ่า ถ้าพร้อมแล้วเริ่ม
เริ่มหุ้ยใกล้แล้วใกล้แล้ว
อุ้ย นิดเดียวเอง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
เฮ้ย
เออ เริ่มเริ่มเริ่มไกลแล้วเฮ้ยใกล้แล้วเฮ้ยโอ้สุดยอด เฮ้ยเร็วมากเร็วมากเร็วมากนี่นี่ตอนนี้เรียงเหมือนกันครับเรียงเหมือนกันสามสามแถวเหมือนกันนะเปลี่ยนตัวเปลี่ยนตัวจีเปลี่ยนตัวจีเปลี่ยนตัวจี
เอ้ย เทคนิคเดียวกันเทคนิคเดียวกัน เห็นตัว H อยู่ตรงนู้นลูก
เออ
งงละ
นู่นนู่นตัวจีอยู่นู่นตัวจีอยู่นู่น
อะจอร์จอันนี้คือช่วยหรือว่าแกล้ง
ไม่น่าจะช่วยแล้วดูจากลักษณะ
เออ เอาละ จอร์จอันนั้นมันสะกดว่าแจ๊ส
แจ๊สอันนี้แจ๊สอันนี้แจ๊สอ่า
ชื่อกวินถามว่าชื่อกวินสะกดยังไง
เออ แล้วชื่อกวินสะกดยังไงล่ะเนี่ย อ่า
อ่า
โอเค
โอเค
อ่า โอเค
โอเค จอร์จคุณช่วยเขานิดนึง เอาตัวไอไปอยู่ที่เดิม โอเค ไม่ใช่
ได้เลยครับ
จอร์จจอร์จไม่ช่วยเลย
เราไม่ช่วยเลยจอร์จ
ไม่ช่วยก็อย่ากวน
เฮ้ยเมื่อกี้ว่าอะไรนะไม่ได้ยินอ่ะ
อันนี้ชื่อข้างบนตอนนี้เป็นโจซี่นะคะ
โจซี่อยู่
คุณเปลี่ยนชื่อตัวเองเป็นโจซี่เหรอ
โจซี่กับกับการอ่า นี่เอ้ย ได้ส่วนหลังมาแล้ว
เอาจริงพี่มินสงสัยแล้วว่ากวินจำชื่อน้องควินซี่ได้ไหม คุณเปลี่ยนเป็นโจซี่เหรอเอาจอร์จเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆ
โจซี่ ตอนนี้เรามีโจซี่กับมีการ
เอ้ยแป๊บนึงจอร์จแต่ตอนนี้มันเหลือแค่ยี่สิบวิช่วยเขาเถอะควิน
แล้วก็มี เฮ้ยโอเค
ซี่
S S S อีกตัวเปล่า
จอร์จเอ้า
นู่น S อีกตัวอยู่มุมนู้น
เฮ้ยเร็ว
S อีกตัวอยู่มุมนู้น
W W W S S
มุมโอเค S มา S มา
S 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 W
W W W
W เออโอเค
อ่ะโอเค
ถูกไหมคะ
อ่ะเรียบร้อยครับ ถูกไหมถูกป่ะถูกแล้ว
ถูกแล้วครับ แต่แค่อ่า
โอเค
โอเคนะฮะจากความชิลของเราถึงแม้ว่าจะฟลิปขวดได้เร็วก็ตามนะครับหนึ่งนาทีห้าสิบสี่วินาท
นี่ นี่คุณจะโกงผมเหรอ
ี เพราะฉะนั้นนะฮะในรอบนี้นะฮะผู้ชนะก็
ผมพยายามช่วยอยู่เมื่อกี้นี้
พยายามช่วย
คือจอร์จ
ช่วย
เฉยเลย
ช่วยยังไงนะ
ช่วย
เมื่อกี้เมื่อกี้แต่ละ
ช่วยให้ชีวิตยากขึ้น
เมื่อกี้เราก็ได้เห็นชื่อใหม่ผสมผสานเยอะมากนะว่าจะเป็นโจ่ซี่
ใช เออ
อืม
โจ
มันอ่านว่าจอสไหม
แจ๊ส
แจ๊สเออ
เจ
โอเค
โจ
พี่มินูแล้วเราพลิกเพื่อให้ฝั่งนี้อ่านไหมคะ
โอเค
อ่าโอเคครับ
ว่าเป็นยังไงแต่เราต้องให้ควินซี่เป็นฐาน เพราะควินซี่ชื่อยาวสุด
มันก็จะต้องพับอย่างนี้ป่ะ
อ่า เออแล้วมันก็ต้องกลับหัว พี่มินพาทุกคนยากขึ้นไหมเดี๋ยวนะ โอ้โห โอเค แต่มันไม่ยากเมื่อเรามีจอร์จ <laughs> จอร์จสามารถยกได้อย่างแข็งแรงมาก นี่นี่โอเค อ่า greens ลีโอเค ถูกต้องกวินกวินอยู่ นี่ข้างบนนี่เลยครับ ข้างบนนี่ไง อ่า และพี่จอร์จอยู่ข้างบน ถูก ถูกไหมคะ
โอโอโอจุช
เขาสามัคคีกันมาก คือเขาแกล้งกันเองตลอดนะคะ อ่า โอเค ถูกไหมคะ
โอเคอ่า
โอเค
ให้แฟนๆถ่ายได้
เพราะฉะนั้นสองคนนะคะทำภารกิจผ่านทั้งคู่เลย
อ่าลองอ่าน
เราจะพลิกเนี่ยสีแดง 30 นะฮะ แล้วก็สีน้ำเงิน 30 ไปก่อน เสร็จปุ๊บเนี่ยสองหนุ่มเนี่ยก็ต้องแบ่งกันว่าใครจะเป็นสีอะไรนะครับ แล้วเราก็จะให้ปิดตา แล้วก็ต้องพลิกให้เป็นสีที่ตัวเองต้องการนะฮะ ใครได้มากสุดก็ถือว่าชนะไป เออให้ทีมงานเราเรียงนะฮะ ซึ่งซึ่งเราแบ่งเท่ากันอยู่แล้วตอนนี้นะครับ ก็คือสีละ 30 นะฮะ
สองสามหก
คุณเอาอันไหน
หนึ่งสอง
โอ้โห
เอานี้ก็ได้ครับ
อ่างั้นอันนี้พี่จอร์จ
ของ อันนี้อันนี้ของจอร์ดนะ
สองสี่หกสองสามหกหนึ่งสองห้า
อ่ะ นี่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 
ลืมแล้วนะครับ
หาหันด้านนี้ โอเค
เอาแค่นี้ก่อนกวินพลิกสีอะไรเป็นสีอะไร เอาแค่นี้ก่อนลูก
พริกแดงให้เป็นน้ำเงินครับ
โอเค
จอร์ดเราย้ำความมั่นใจกันอีกครั้งหนึ่ง เราต้องพลิกสีอะไร
ให้เป็น
เราต้องพลิกสี
แดงครับ
ต้องพลิกน้ำเงินให้เป็นแดง
ใช่ครับ
อ่ะโอเค ซึ่ง
พลิกพลิกลูกพลิกพลิกเลยสองอันโอเค ตรงไป เฮ้ย ถอยมาก่อน โอ้โหกวินไปนู่นเลยเหรอกวินเออกวินกวิน
จอร์ดจอร์ดขึ้นหน้าไปเลย
กวิน กวินโจทย์ โจทย์คือพลิกป้ายไม่ใช่พลิกจอลูก เออพลิก อันนั้นพลิกพลิกคืนพลิกคืนเอากวิน เออพลิกอันอันนั้นพลิกโอเคตรงไปเลยกกวินตรงไปข้างหน้ากวินตรงไปข้างหน้าแล้วพลิกรัวเลยพลิกรัวพลิกรัวเฮ้ยแต่ว่าวิธีของกวินมันก็ถูกอะพลิกรัวกวินพลิกรัวพลิกรัวกวินพลิกรัวเร็วพลิกรัวเลยรัวเลยรัวเลย
ขึ้นไปด้านบนเลย อันนั้นพลิกเลย โอเค อ่ะไม่ต้องไม่ต้องขวามือขวามือขวามือ
แล้วตรงไปข้างหน้าตรงไปข้างหน้าเร็ว
โอเคนั่นขึ้นไปข้างในไปข้างในอีกอันนั้นไม่ต้องพลิก
ตรงไปข้างหน้าเลยแล้วรัวเลยรัวเลย
ข้างหน้าขวาข้างหน้าขวา
รัวเลย
อันนั้นแหละพลิกเลย โอเค ไปขวาไปขวาครับไปขวาครับไปขวา
รัวเลยรัวเลย กวินตรงไปอีกรัวเลยกวิน
แล้วก็กลับตัวกลับตัวโอเค มือขวา
กวินซ้ายนิดนึงซ้ายพลิกพลิกอันนั้นพลิก
โอเค ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง โอเคมือนั้นมือนั้นมือซ้ายพลิกเลยพลิกเลย
ซ้ายซ้ายเอออันอันนั้นพลิกอันนั้นพลิกเลยพลิกพลิกได้อันนั้นพลิกเลย
โอเคพลิกเลย พลิกเลย โอเค
พลิกพลิกลูกพลิกกวินมาซ้ายกวินมาซ้ายเออแล้วพลิกพลิกเลยพลิกเลย
ขึ้นหน้าขึ้นหน้าไปพลิกเลยพลิกเลยพลิกเลย โอเคแต่แต่ไม่ต้องไม่ต้องโอเคพลิกพลิกพลิก
ซ้ายซ้ายเอ้ยขวา
โอเค พลิกเลยพลิกเลย
ซ้ายหรือขวา
พลิกเลย
กวินกวินพลิกกวินพลิก
โอเคเออพลิกเลยพลิกเลยไม่ต้องไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ต้องพลิกเอากลับเอากลับ
กวิน กวินพลิกอันนั้นขวาเออซ้ายซ้ายเออถูกกวินตรงไปข้างหน้า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปอีกซ้าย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 โอเคพลิกพลิกเลยพลิกเลยซ้ายอีกซ้ายอีก
เออ โอเค
พลิกเลยพลิกเลย
แล้วกวินพลิกโอเค
โอเค พลิกเลย
พลิกกวินตรงไปข้างหน้าเลยหน้าข้างหน้าตรงไปข้างหน้าแล้วพลิกรัวพลิกรัวพลิกรัว
อันนั้นแหละครับพลิกเลย พลิกเลยพลิกเลย โอเค ขึ้นหน้าไปเลยขึ้นหน้าไปเลยขึ้นหน้าไป
พลิก พลิกเลยกวินกวินไปซ้ายซ้ายซ้ายโอเคพลิกรัว
ขึ้นหน้าไป มือมือซ้ายซ้ายซ้ายไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องพลิกกลับพลิกกลับ
พลิกเลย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 
โอเค พลิกเลยพลิกเลย
พลิกเลย พลิกพลิกพลิก
โอเคซ้ายมือซ้ายมือ
พลิก กวินพลิกลูกกวินพลิกกวินพลิก
โอเคพลิกเลย
กวินอันนั้นไม่พลิกตรงไป
โอเคไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องเอออันนั้นอันนั้นไม่ต้องอันนั้นไม่ต้อง
เอออันนั้นพลิกคนนั้นพลิก
อันนั้นไม่ต้อง
กวินพลิกรัวเลยพลิกรัวพลิกรัวพลิกรัว
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับ นั่นแหละที่แหละที่แตะเมื่อกี้พลิกเลย
พลิกเลยพลิกเลย
โอเคกลับไปเลย
พลิกเลยพลิกเลยลูกพลิกเลย
พลิกพลิกพลิกเลยพลิกเลยพลิกทั้งหมดเลยตรงนี้พลิกหมดเลย
พลิกเลย
เยอะมากเลยพลิกหมดเลยพลิกหมดเลยจับอะไรพลิกได้พลิกเลย
กวินไป พลิกพลิก ตรงไปข้างหน้าตรงไปข้างหน้าพลิกรัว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 
สาม สอง หนึ่งหมดเวลา
อุ้ย
จอร์ดพี่ว่า
สูสีไหมอะ
พี่ว่าเรา
สูสีไหมสูสีไหม
มันก็ดูพอๆกันว่ะ
สูสีไหม
เออ เหมือนเมื่อกี้คนหนึ่งพลิกไป คนหนึ่งพลิกกลับ คนหนึ่งพลิกไป คนหนึ่งพลิกกลับ แต่เดี๋ยวทีมงานนับให้ดู คิดว่าใครชนะครับ
อุ้ยเสียงพอๆกัน
ฝั่งนี้ไม่พออ่ะ
อะไรนะครับ
ฝั่งนี้ก็วินดังมากเลย
อะไรนะ
เสียงพอๆกัน โหไม่แต่ว่าเมื่อกี้กวินเขามีกลยุทธ์นะคะ คือเขาข้ามไปแดนจอชก่อน
เฮ้ย
อ่า เพื่อเหมือนแบบไปเคลียร์ฝั่งแบบจอชก่อน
จอร์ด
ผมจำดันจำด้านนู้นก่อนครับก็เลย
เราเราต้อง พลิกสีอะไรนะ
เออ จอชพลิกสีอะไรเป็นสีอะไร
น้ำเงินให้เป็นแดงเนาะใช่ป่ะ
แต่เขาวางตรงนี้อะพี่
พี่แกบอกถูกว่าเอาจริง
เพราะเพราะว่าเขาวางน้ำเงินฝั่งนี้ไง
เออ สรุปผมสีอะไรนะ
เรา
ผมว่าพลิกพลิกพลิกอย่างเดียวผมว่าเผ็ดหมดแล้วเนี่ย
มีใครเอาสีแดงไปซ่อนหรือเปล่านะครับ
เรา
เฮ้ย
อุ้ยแป๊บนึง
เฮ้ย
นี่ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
จอร์ดเราเหมือนจะอยู่ฝั่งนู้นนะ
ไม่พี่เขามาให้ผมไง
เดี๋ยว ใครสีน้ำเงิน
เรา
อ๋อ จอจอ
เมื่อกี้เมื่อกี้แฟนๆใครใครใครต้องพลิกน้ำเงินเป็นแดงนะ
ก็เขามาวางตรงตรงที่ผมเลยเนี่ย ผมก็ยืนอยู่ตรงเนี้ย
ผมว่าตอนนี้คนดูเริ่มงงแล้ว
ผมยังพูดเมื่อกี้อ่ะลองย้อนกลับไปดูตอนแรกแล้วผมบอกพลิกแดงเป็นน้ำเงินอ๋อ
อ่ะโอเค
อ่ะเพราะฉะนั้นคะน้ำเงิน
เพราะฉะนั้น
34 แดง 26 รอบนี้ น้ำเงินชนะไปค่ะ
เย้
เอ๊ะ น้ำเงินเป็นสีจอเหรอ
กวินกวิน
จอร์ดเก่งมาก
อ่ะ
ก็เขามาวางตรงนี้
ไม่ต้อง คุณไม่ต้องเถียงกัน รอบต่อไปคุณต้องช่วยกัน
โอเค โอเค good game
ช่วยกันนะ
เออ
อ่ะงั้นเดี๋ยวพี่มินขอทีมเซตอุปกรณ์แป๊บหนึ่งนะคะ
แต่เอาจริงนะตั้งแต่เล่นเกมนี้มาไม่เคยสับสนขนาดนี้มาก่อนเลยจริงๆครับ
เอ๊ะ ปิดตาละเพราะฉะนั้นกวินพี่มินขอที่ปิดตาเลย โอเค นะครับ อืมโอเคครับ
สรุปต้องพลิกสีอะไรนะ
พลิกพลิกไปเถอะ
อ่ะเอาจริง
ลองเดิน ลองเดินไหม
มันดูทุลักทุเลเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเราให้เวลาสองนาทีเลย
เราจะก้ม
ได้
คุณอยากสตาร์ทตรงกลาง
ยังไง เรา
หรือคุณอยากสตาร์ทตรงริมอะไรยังไงไม่รู้
เออเอาตรงไหนก่อนดี
คุณจะวางแผนก่อนไหม
อืม เราตรงกลางก็ได้ครับ
โอเค มาตรงกลาง อันนี้เหมือนในหนังไหมคะ เด็กกับทีอาอ่า
โอเค เดี๋ยวฝากไว้ได้
เด็กกับทีอาช่วงแรกที่เพิ่งเจอกัน
อ่า เออว่ะ
ยังยังหาจังหวะกันอยู่ว่าเราจะไปยังไงดี โอเค
แล้วแบบว่า
พร้อมนะ
อ่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มค่ะ
เริ่มครับ
เฮ้ย แข็งแรงมาก
เออ อ่ะ เราวางแผนกันยังไงไปฝั่งไหนก่อน
เฮ้ย
ไปนู่นก่อน ไปนู่นก่อน เอานู่นก่อน โอเค
เออหุยคนแข็งแรงมาก
ใช่ แล้วเหมือนเขาเขาก้าวสองทีถึงแล้วอะ
ไปไงไประวังระวังระวัง
เอามาทางนี้มาทางนี้ทางนี้ โอเค โอเค
โอเค
เฮ้ย เร็วมาก เร็วมาก พี่มิ้นหรือเกมมันง่ายไปเนี่ย
จริงตอนแรกทำไมตอนทีมงานซ้อมมันดูยากมากเลยคะ
เนี่ยครบแล้วเนี่ยหนึ่งสองสามปึ้งหยุดเวลา
ฮะ
และทำเวลาไปนะฮะ 28 วินาที โอเค
เอาจริง ๆป่ะ ทีมพี่มินอะสองนาทีกว่ายังทำไม่เสร็จเลยอะ
จริงเหรอ
เราก็เลยรู้สึกว่าถ้า JossGawin เขาอาจจะทำได้ดีกว่าทีมงานเราเล่น แต่ไม่คิดว่าคุณจะทำได้แค่
ใช่เพราะว่า
28 วินาทีไปเจอกันเลยกับคริสลี่ค่ะ
เออ น่ารัก ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไหม เฮ้ย
ขอเสียงปรบมือให้วินสลีย์หน่อยครับ
เย้ เมื่อกี้แบบว่า เห็นแบบน้องกระโดดกระโดดแบบกระโดดบินด้วยอ่ะ
อ่าควีนซี่คุณมีท่าประจำตัวใช่ไหมคะ
สุดยอด จริงเหรอ
ควีนซี่ทักทายเขาเรียกว่าอะไรคะ granny กับ uncle อุ้ยคุณอินเตอร์มากเลย <laughs> คุณทักทาย granny กับ uncle ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Say what's up ฝั่งโน้น
ฝั่งนู้น
โอเคควีนซี่พูดไทยได้ไหมคะพร้อมกับดาด้า
พูดอะไรไม่ได้สักอย่างเลย
งั้นคุณช่วย translate ถ้าให้น้องเข้าใจนะ พี่มินได้ยินมาว่าควีนซี่มีความสามารถพิเศษในการชูตบาสใช่ไหม
จริงเหรอ
เอ่อมีมี
อ๋อ
skill ในการโดด vertical jump ครับสามารถกระโดด
คือ
ควีนซี่สามารถโชว์ได้ไหมคะ
ได้นิดหน่อย
คือเขาชูตบาสเก่งมาก แต่ว่าเขาปัญหาคือเขาหยิบลูกบาสไม่ถึงครับ มัน
อ่ะควีนซี่โชว์ให้ granny กับ uncle ดูในการชูตบาสรอบหนึ่งได้ไหมคะหนึ่งสองสาม เก่งนะ
สุดยอดอ่ะ เก่งมาก
เก่งนะ
อ่า เพราะฉะนั้นนี่เล่นเกมของเราต้องเก่งแน่นอน
ใช่ ควีนซี่ ไป
Chest up and then sit down.
อ่า
อ่าโอเค
เอาละกวินกวินยืนบนกระดาษ
You
บอกน้องว่าอะไร
stand on a paper.
ยืนบนกระดาษ
Stand on a paper.
อ่า
ต่อภาพผลไม้
ตอบภาพผลไม้
ภาพผลไม้
อ่าต้องพูดเป็นภาษา Predator ป่ะเรา
ตอบภาพผลไม้
เอาภาษาอังกฤษก่อน
ควีนซี่เข้าใจไหม
เอ่อ ต่อภาพผลไม้ fruit puzzle
โอ้โอเค สี่กระโดดสี่รอบลูก
หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่อ่ะกวินทอยต่อลูก
สี่ อันนี้คือยืดตัว
ยืดตัวขึ้นแล้วนั่งยอง อุ้ยสอง
สองสองสอง
หนึ่ง สอง โอเค
โอเคกวินจับลูก
อ่ะกวินจับ
กวินจับกวินจับจับ
ลุ้นเลยเนี่ยได้ลุ้นเลย จะได้กระดาษอะไรหมายเลขอะไรอ่ะ
ได้สองครับ
อุ้ยตรงกลางตรงกลางอ่ะ
สองโอเค อ่ะ
มามามา
หนูยืนให้ได้
ขึ้นเลย
มามา
ตรงกลางอ่ะ เอาเลยลูก อ่ะ
มามามา
นับสามวินะลูก
หนึ่ง
กวิน
ไป
คริซี่ยกเท้า
ยกเท้าหนึ่ง
ยังไงดี
ยกเท้าหนึ่ง
โอเคหนึ่ง
หนึ่ง สอง
สองสามผ่านแล้วเอาสุดท้ายพี่จอนมาลูกพี่จอนมา
สามเรียบร้อยครับ มาครับ นี่ฮะ
ต่อผ้าผลไม้
คำใบ้ครับคำใบ้ก็คือ เป็นผลไม้อาบยาพิษ
ผลไม้อาบยาพิษดาด้ามาช่วยควินซี่ก่อนเร็วควินซี่เรียนยัง
ผลไม้อาบยาพิษอ๋อ
ถูกไหมคะ
มาเลยมากดนี่มากดนี่
โอเค
ต้องมากดนี่ไหมฮะ
กดเลย
กดให้
โอเค
เรียบร้อยครับ
55 วินาทีเองคริสซี่เก่งมา
เก่งมาก โอเค
ก
เดี๋ยวผมรบกวนจดสถิติไว้ด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆเอ่อพาลูกๆมาเล่น แล้วสถิติได้น้อยกว่าพวกผม ก็ อยากจะทราบไว้เฉยๆนะฮะ
อ่า
แต่ได้ข่าวว่าคุณทอยได้สี่นะ
จริงๆ 400เขาก็ทำได้ครับ
เหมือน
ผม
นี่คือลูกนักกีฬา
อ๋อจริงๆเลงหก เลงหกไว้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่า